สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Anan SANYAGALIN รหัสนิสิต 6310102583 ศาสตร์แห่งแผ่นดินปีการศึกษา 2563 ถ้าพูดถึงจันทบุรีแล้ว บ้านเกิดของผมก็ มีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายครับ แล้วก็เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ มีผลไม้ที่ขึ้นชื่อก็คือทุเรียนครับ แล้วก็พื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ เป็นพวกสวนผลไม้ต่างๆครับ มันจะมีดินที่อุดมสมบูรณ์ครับ แล้วก็ถ้าพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวก็มีหลากหลายนะครับ มีทั้งน้ำตกทะเล แล้วก็ป่าชายเลนครับ ก็จบแล้วครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ